เนื่องจากตอนนี้ยังไม่มีภารกิจให้ทำเหล่าเกะนินจึงต้องทำภารกิจเลี้ยงเด็กเป็นการจัดกลุ่มให้นักเรียนของอะคาเดมี่ตอนแรกนารูโตะไม่ยอมให้ความร่วมมือแต่เมื่อซึนาเดะเกลี้ยกล่อมคนที่จะเป็นโฮคาเงะคนแบบนั้นคงจะไม่ทำให้พวกรุ่นน้องที่น่ารักผิดหวังหรอกจริงไหมพวกเธอต้องเป็นหัวหน้าทีมคอยออกคำสั่งที่เหมาะสมคอยปกป้องชีวิตของลูกทีมและปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จอย่างรวดเร็วภารกิจนี้เหมาะสำหรับการฝึกฝนเพื่อเป็นโฮคาเงะเท่านี้นารูโตะก็เต็มใจปฏิบัติภารกิจแล้ว ลูกทีมของนารูโตะคือโคโนฮามารุโมเอกิและอุด้งการฝึกภาคสนามในครั้งนี้จัดขึ้นเป็นเวลาสองวันหนึ่งคืนจุดหมายปลายทางคือผาหินยักษ์วะรุดะคุมิที่อยู่บนยอดเขาทาคุรามิหัวหน้าของทุกทีมจะต้องดูแลความปลอดภัยของนักเรียนอะคาเดมี่จึงห้ามออกนอกเส้นทางนอกเหนือจากเส้นทางที่แสดงบนแผนที่เมื่อไปตามเส้นทางได้ประมาณแปดสิบกิโลเมตรก็จะมองเห็นผาหินยักษ์วะรุดะคุมิการฝึกจะสิ้นสุดลงก็ต่อเมื่อทีมนำคัมภีร์ที่ถูกซ่อนไว้ที่นั่นกลับมายังหมู่บ้านและเข้าเส้นชัยได้สำเร็จคัมภีร์ลับมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นดังนั้นต้องแย่งชิงกันกับทีมอื่นนะ ทีมของโจจิได้สอนเด็กๆเรื่องสมุนไพรที่เรียกว่ายานินจาเนื้อวัวที่สามารถกินทั้งอย่างนี้ได้เลยมันเป็นเสบียงอาหารที่ล้ำค่ายามคับขันเชียวละ ส่วนการหาเสบียงของนารูโตะนั้นก็คือการมาซื้อของร้านสะดวกซื้อซะอย่างนั้น เนจิได้สอนลูกทีมดูเข็มทิศจากนาฬิกาข้อมือให้หามุมที่แบ่งทิศทางของ สิบสองนาฬิกากับทิศที่เข็มสั้นที่กำลังชี้อยู่ตอนนี้เป็นสองส่วนและเมื่อเอาไปเทียบกับพระอาทิตย์ที่อยู่ตอนนี้ทิศทางประมาณ สิบสองนาฬิกาก็คือทิศใต้ ส่วนทางด้านนารูโตะนั้นกำลังหลงทางอยู่ครับ ทีมอื่นๆอย่างฮินาตะเทนเทนชิโนะอิโนะคิบะและลีทุกคนผ่านพ้นไปได้ด้วยดี คืนนั้นชิกามารุมารายงานอาจารย์อิรุกะว่าที่หอสังเกตการรายงานเข้ามาว่าจะมีพายุพัดเข้าหมู่บ้านโคโนฮะก่อนรุ่งสางอิรุกะจึงสั่งให้ยกเลิกการฝึกรีบถ่ายทอดคำสั่งยกเลิกไปยังทุกทีมโดยด่วนนารูโตะพาลูกทีมเดินฝ่าสายฝนเนื่องจากว่าเราอยู่ห่างจากคนอื่นๆมากกว่าที่คิดไว้เขาพาเด็กทั้งสามมายังทางลัดที่ไม่มีในแผนที่ นารูโตะพาลูกทีมปีนหน้าผาสูงชันถ้าเอาจริงก็ทำได้ทุกอย่างแล้วแต่แล้วเต็นท์ของอุด้งก็พองลมทุกคนจึงรั้งเอาไว้จนจะเอาไม่อยู่นารูโตะก็ตัดเชือกช่วยชีวิตเด็กทั้งสามเอาไว้ได้ เหล่าคุณครูได้อพยพทุกทีมที่ตั้งค่ายพักชั่วคราวอยู่ตรงตีนเขาหมดแล้วยกเว้นทีมของนารูโตะชิโนะเจอกระเป๋าใบนี้อยู่นอกเส้นทางแผนที่ ทีมนารูโตะปีนกันขึ้นมาจนเกือบจะถึงเส้นชัยแต่แล้วหินก็ถล่มลงมานารูโตะใช้คาถาเงาแยกร่างมารับเอาไว้เขาสั่งให้เด็กๆหนีไปจนนารูโตะโดนหินทับ พวกเด็กๆก็มีใจฮึดสู้วิ่งกันขึ้นไปช่วยพี่นารูโตะจนทุกคนสามารถนำหินก้อนใหญ่ออกจากตัวนารูโตะได้ อาจารย์อิรุกะกับชิกามารุก็แกะรอยจนตามมาพบ หินก้อนใหญ่ก็พังลงมา นารูโตะใช้คาถาเงาแยกร่าง สั่งให้เด็กๆวิ่งไปหาชิกามารุ หินก็หล่นมาทับนารูโตะ เขาใช้กระสุนวงจักรทำลายหินก้อนใหญ่ได้ การฝึกนี้ก็จบลง นารูโตะ คิบะ และฮินาตะได้รับมอบหมายภารกิจจากซึนาเดะให้ไปจับผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโกซุนคุงิ ซึ่งเป็นผู้ที่ขโมยโถชามิโซงิของไดเมียวแห่งแคว้นชาไป ตามข้อมูลไอ้หมอนี่หลบซ่อนตัวอยู่ที่แคว้นหิน ทั้งสามคนเข้ามาหาข่าวสารกันที่บาร์แห่งหนึ่ง แต่ยังไม่ทันจะถามอะไร พี่เบิ้มคนหนึ่งก็เข้ามาหาเรื่อง มาขอเงินนารูโตะ นารูโตะจึงเตะพี่เบิ้มคนนั้นเข้าให้ คนทั้งร้านก็ลุกขึ้นมาพร้อมอาวุธ ชายคนหนึ่งก็ลุกขึ้นสั่งนมหนึ่งแก้วกับมาสเตอร์ เขานำมันไปให้กับอากามารุ พี่เบิ้มเหมือนถูกลูบคมก็เข้ามาโจมตี แต่ชายคนนั้นก็สวนจนตามองไม่ทัน พี่เบิ้มคนนี้ก็คือมานากะมิจิโซะ เป็นคนที่มีประกาศจับจากทางการ เขามอบเงินรางวัลนำจับให้กับมาสเตอร์ เป็นค่านมกับค่าซ่อมโต๊ะ แล้วเขาก็เดินออกจากร้านไป พวกนารูโตะก็ตามไป ชายคนนี้ชื่อซาซานามิ เป็นนักล่าค่าหัว นินจาทั้งสามคนปลื้มในความเก่งของเขามาก นารูโตะก็เอารูปโกซุนคุงิให้ดู ไอ้หมอนี่ไม่ใช่โจรธรรมดา แต่เป็นฆาตกรระดับ A คลาสที่ฆ่าคนไปหลายสิบคน เพื่อการขโมยเชียวนะ ซาซานามิจะพานินจาทั้งสามคนไปเลี้ยงข้าว พวกเขาก็เดินตามซาซานามิไป ซาซานามิพาทุกคนเดินห่างออกจากตัวเมืองขึ้นเรื่อยๆ เขาขอโทษที่ไม่ได้เลี้ยงข้าว และทุกคนจะต้องตายที่นี่ โกซุนคุงิคือเหยื่อของฉัน ฉันไม่ยอมยกให้กับพวกนายหรอก แล้วเขาก็ชักดาบออกมา พุ่งไปจับตัวฮินาตะ คิบะใช้คาถาแปลงร่างสัตว์วิชาสี่ขา ฮินาตะสลบไป ซาซานามิกับคิบะก็ปะทะกัน แต่เป็นคิบะกับอากามารุที่พ่ายแพ้ เหลือนารูโตะเป็นคนสุดท้ายที่ใช้คาถาเงาแยกร่าง บุกโจมตี ร่างเงาถูกฟัน อีกคนที่อยู่ข้างบนก็โดนซาซานามิสวนกลับ นารูโตะตัวจริงอยู่ข้างหลังเขาโดนตอกด้วยด้ามดาบจนสลบไป คืนนั้นซาซานามิสะกดรอยตามโกซุนคุงิมาที่นอกเมือง เขารอซาซานามิอยู่แล้ว เขาโยนตะปูขึ้นไปบนฟ้า ปักลงพื้นดินจมหายไป คาถานินจาตะปูตอร์ปิโด ซาซานามิก็โดนตะปูทิ่มเท้า จากนั้นตะปูอีกหลายพันก็พุ่งออกมาจากพื้นดิน ซาซานามิตายแน่ นารูโตะหลายคนอยู่บนหน้าผา โกซุนคุงิเห็นว่ามีพวกมาเยอะจึงถอยก่อน นินจาทั้งสามพาซาซานามิมารักษาตัวที่กระท่อมร้าง แต่แล้วก็มีชายคนหนึ่งจากบาร์บุกเข้ามา นารูโตะกับคิบะก็ต่อยเข้าไป เขาก็วิ่งหนีไป ทิ้งใบประกาศจับตกเอาไว้ ในนั้นเป็นรูปของโทคิจิ เป็นอาชญากรที่ฆ่าครอบครัวพ่อแม่ลูกทั้งสามคน มีปานรูปนกอยู่ที่หน้าอก ชายคนที่ว่าก็คือซาซานามินั่นเอง แล้วตอนนี้ก็จบลง เช้าวันต่อมาซาซานามิตื่นขึ้นหยิบดาบเตรียมจะออกไปนารูโตะก็เรียกไว้เขาจะออกไปฆ่าโกซุนคุงิคิบะก็หยิบใบประกาศจับออกมาให้ดู ซาซานามิก็เล่าเรื่องราวให้ฟังเขาเป็นช่างตีดาบอยู่ที่หมู่บ้านเล็กๆในแคว้นเล็กๆที่คั่นกลางระหว่างแคว้นใหญ่ทั้งสองแคว้นมันเกิดขึ้นในวันงานเทศกาล ซาซานามิกำลังจะนำดาบที่ลูกค้าสั่งไว้ไปมอบให้กับลูกค้าเขากำลังรีบเพราะจะได้ไปร่วมงานเทศกาลเร็วๆและในตอนนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนออกมาจากบ้านลูกค้าเขาจึงเดินเข้าไปดูเจ้าโกซุนคุงิก็พุ่งเข้ามาโจมตีมันยิ้มให้ก่อนที่จะหนีไปเขาจึงเข้าไปดูในบ้านก็พบกับศพพ่อแม่ลูกนอนตายอยู่ในนั้นเป็นจังหวะเดียวกับที่ชาวบ้านมาพบเข้าเขาจึงถูกจับกุมตัว เขาได้เล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้กับชาวบ้านฟังแต่ไม่มีใครเชื่อคำพูดของเขาเลยเพราะมีแค่เขาคนเดียวที่ไม่ได้ไปงานเทศกาลในวันนั้นยิ่งไปกว่านั้นดาบรูปทรงพิเศษที่แทงทะลุร่างของพ่อแม่ลูกก็ยิ่งทำให้เชื่อกันไปอีกว่าหากเป็นช่างตีดาบแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอาวุธแบบไหนก็สามารถทำได้แน่ๆและนั่นคือเหตุผลที่เขาต้องหนี หลังจากนั้นเขาก็เดินจากเมืองหนึ่งไปสู่อีกเมืองหนึ่งอย่างไร้จุดหมายพวกคนในหมู่บ้านเป็นคนออกใบปลิวประกาศจับแต่แล้วก็ยังมีใบประกาศจับอีกใบหนึ่งซึ่งก็คือชายที่เป็นคนฆ่าพ่อแม่ลูกนั่นเองเขาจึงตัดสินใจว่าจะจับตัวโกซุนคุงิด้วยมือของตัวเองให้จงได้เพื่อที่จะล้างมลทินและกลับหมู่บ้าน และเพื่อให้ได้ข้อมูลแม้เพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับหมอนั่นเขาก็กลายมาเป็นนักล่าค่าหัวในขณะที่มีค่าหัวอยู่ด้วย แต่นารูโตะจะไม่ยกโกซุนคุงิให้พวกเราคือนินจาดังนั้นจึงต้องปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จลุล่วงให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่สามารถปล่อยให้หมอนั่นหนีรอดไปได้แล้วนินจาทั้งสามก็จากไป นินจาทั้งสามเดินทางกันมาถึงจุดพักที่สองของแคว้นหินเมืองนี้ไม่ว่าจะเป็นการเมืองเศรษฐกิจหรือการทหารทุกอย่างถูกปกครองโดยพระสงฆ์ทั้งหมดที่นี่จึงมีวัดอยู่เต็มไปหมดวัดหลักของที่นี่คือวัดโอเคที่ตั้งอยู่บนเขาลูกนั้นมีระฆังทองคำที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยี่ยมชมวัดเป้าหมายของโกซุนคุงิอาจจะเป็นระฆังทองนี่ก็เป็นได้ พวกนารูโตะจึงมายังวัดร้างพวกเขาก็ถูกคนของโกซุนคุงิซุ่มโจมตีฮินาตะใช้เนตรสีขาวบอกให้ทุกคนหนีเร็วทุกคนก็ได้ซาซานามิมาช่วยเอาไว้ ระฆังทองคำไปถึงยอดแล้วคาถาก็คลายลงพวกนารูโตะถูกถ่วงเวลาไว้เมื่อขึ้นมาที่นี่พระที่เฝ้าระฆังอยู่ก็ตายหมดแล้วพวกนารูโตะก็โดนล้อมอีกครั้งไม่มีเวลาแล้วทุกคนจึงจัดการศัตรูในแบบฉบับของตัวเองกันอากามารุก็นำทุกคนไปหาโกซุนคุงิที่กำลังขโมยระฆังทองคำลงเรือพวกนารูโตะก็ไล่ตามไป โกซุนคุงิใช้คาถานินจาหมอกตะปูบิน นารูโตะใช้คาถาเงาแยกร่างเป็นโล่ป้องกันแล้วเข้าไปซัดหน้าทำให้โกซุนคุงิขโมยระฆังลงเรือไปได้ทุกคนตกน้ำยกเว้นซาซานามิที่ใช้ตะขอเกี่ยวระฆังเอาไว้ ซาซานามิเอาชนะโกซุนคุงิได้ถ้าฉันฆ่านายก็จะไม่เหลือใครที่จะสามารถช่วยพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของฉันได้แต่แล้วซาซานามิก็ถูกนักล่าฆ่าหัวอีกคนกัตสึจับเอาไว้ด้วยโซ่ทั้งสองคนถูกทางการจับกุมตัวซะแล้ว กัตสึว่าพวกชาวบ้านว่าไม่ยอมตรวจสอบให้ดีก่อนแล้วยังจะไปติดใบปลิวประกาศจับอีกฆาตกรตัวจริงของคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งนี้คือโกซุนคุงิที่ยอมรับสารภาพแล้วดังนั้นจึงขอประกาศว่าโทคิจิผู้นี้ไม่มีความผิด นินจาทั้งสามคนก็เดินทางกลับหมู่บ้านโคโนฮะแต่ว่าภารกิจครั้งนี้ล้มเหลวรุ่นที่ห้าจะต้องพิโรธแน่เลยแล้วตอนนี้ก็จบลง